สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมีนาอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีนาอยู่ต่างจังหวัดนั่นเองนะคะมีนาก็เลยจะมาแนะนำค่ะทุกคนสำหรับเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าครีมบำรุงต่างๆนะคะ ที่เราหาซื้อได้ในเซเว่นแล้วก็เหมาะมากๆกับการพกพาไปต่างจังหวัด หรือว่าพกขึ้นเครื่องนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ค่ะที่มีขายในเซเว่นแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ ที่มีขายในเซเว่นเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่มีนาพกมาจริงๆในทริปนี้นะคะ อยากจะเอามาให้ดูเพราะว่ารู้สึกว่าพกมาค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะทุกคนแล้วมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะคะ เวลาเราไปเที่ยวนะคะโอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกค่ะเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะ แล้วก็เราต้องแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราต้องลบเครื่องสำอางนะมีนาก็อยากจะให้ทุกคนพกแบบนี้ไปด้วยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเวลาไปเที่ยวนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เป็นแบบแผ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะผสมเป็นแบบเอ่อ cleansing เอาไว้ในนี้อยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการลบลิปนะคะ อยากจะเปลี่ยนสีลิประหว่างวัน หรือว่าลบเครื่องสำอางตอนเย็นแล้วแต่งหน้ามาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันง่ายดีนะ ไม่ต้องพกเป็น remover แบบขวดที่เป็นน้ำหรือเป็นออยให้มันแบบยุ่งยากแล้วก็หกใส่กระเป๋านั่นเองนะ อันนี้มินาว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบรนด์นี้นะคะ ทุกคนก็เป็นแบรนด์อะไรก็ได้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนพกเป็นแบบนี้ไปด้วยนะ แผ่นเช็ดเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงตัวนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นมาร์กนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เราคงไม่อยากที่จะมาประโคมบำรุงหน้าเยอะแยะ หรือว่าพก ตัวเซรั่มหรือว่าเป็นแบบตัวนั้นตัวนี้เยอะแยะเหมือนที่เราบำรุงที่บ้านนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการพกมาร์กแผ่นแบบนี้ค่ะมาด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ประหยัดเวลามากๆนะคะ ได้เวลาเที่ยวเยอะมากๆเลย แล้วก็ยังได้บำรุงหน้าของเราไปด้วยนะคะ ตัวมาร์กเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมาร์กอันนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะคะมินาว่าเขาประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเยอะมากๆเลย แต่ว่าเวลาที่เรามามาร์กเนี่ยก็บำรุงหน้าได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นมาร์กแผ่นนะคะ อย่าลืมที่จะพกไปเที่ยวด้วยนะคะอ่ะมาถึงเหล่าบรรดาทั้งหลายที่มินาได้มาจากเซเว่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเซเว่นเหมือนเขาจะมีแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นักเที่ยวนะคะ ตอบโจทย์คนที่แบบชอบอะไรที่พกพาง่ายนะคะ ใช้สะดวกมากๆเลยนะคะ ทุกคน อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เพิ่งไปเจอมาแล้วแบบเฮ้ยมันแบบ คือมันดีมากอะค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีเนาะที่เป็นแบบโลชั่นขวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยของซิตราก็คือมีขวดขวดแบบเล็กมากๆขวดละยี่สิบบาทอะนะคะ แต่ว่าเวลาเราพกเป็นขวดอะมีนามีความรู้สึกว่าพอเราใช้ใกล้จะหมดอะค่ะ เราเทไม่ค่อยออกแล้วก็บีบไม่ค่อยออก แต่ว่าพอมาเจอแบบเนี้ยคือมันเป็นโลชั่นนะคะ อันนี้เป็นโลชั่นทาตัวค่ะ เวลาที่เราซื้อมาเป็นแบบซองแบบนี้ค่ะ คือเราใช้จนหมดจดได้เลยอะคือทริปหนึ่งเราอาจจะใช้แค่ซองเดียวหรือว่าสองซองก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าใกล้จะหมดอะเราก็แค่แบบบีบจนจนมันหมดอะสามารถใช้ได้จนหมดซองเลยจริงๆนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแล้วน้ำหนักก็เบาด้วยนะคะใช้ง่ายเวลาใช้หมดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทิ้งได้เลยไม่ต้องแบบเออกลัวว่าข้างในจะยังเหลืออยู่ไหมคือแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบซองอย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะคะอันนี้เพิ่งเห็นเป็นอันแรกเลยนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวกายนะคะแล้วก็ทำมาเป็นแบบซองมาแบบนี้นะแล้วก็อันนี้จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะชอบมากใครที่เดินทางแล้วก็ลืมเอาโลชั่นไปนะคะเดินเข้าเซเว่นเลยแล้วก็ไปหาดูนะคะตัวนี้เด็ดมากๆนะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะอันนี้เนี่ยจะบอกว่ามีนาใช้อยู่ที่บ้านด้วยนะคะแต่ว่าพอมาต่างจังหวัดเนี่ยก็ควรพกมานะคะแต่ก่อนอะเวลามีนาไปเดินทางมีนาก็จะพกเป็นกันแดดแบบขวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วปริมาณก็อยู่ที่แบบสามสิบมิลลิลิตร แล้วน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเรามาเจอกันแดดอันเนี้ยจะบอกว่าไปไหนก็คือสบายมากๆเลยนะคะก็เป็นสูตรที่มีนาชอบใช้อยู่แล้วอะที่เขาจะเป็นแบบสูตรแมทแล้วก็มีแบบสีชมพูมีอะไรนะคะแต่ว่าในเซเว่นเนี่ยตอนนี้ที่เห็นก็คือเป็นสูตรเดียวสูตรสีเขียวอันนี้นะคะก็เลยซื้อมานะกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะเวลาที่ลืมพกกันแดดไปเที่ยวด้วยเป็นเป็นสิ่งที่แย่มากฉะนั้นเนี่ยก็ใครลืมกันแดดนะคะแล้วก็อยากแบบเออไปซื้อชั่วคราวเพราะว่าที่บ้านเราอ่ะเรามีขวดใหญ่ใช้อยู่แล้วนะคะก็ไปดูในเซลก็ลองไปดูนะใครที่แบบว่าเอออยากจะลองใช้หรือว่าใครที่อยากลองใช้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปลองขวดใหญ่หรือว่าซื้อขวดใหญ่เนี่ยตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะไปซื้อแบบซองมาใช้ถ้าเกิดว่าใช้ดียังไงก็ค่อยไปซื้อขวดใหญ่ก็ได้นะคะแต่อันนี้คือมาแนะนำมากๆสำหรับนักเดินทางนะคะคือใช้ดีแล้วก็พกพาง่ายมากนะคะแล้วก็มาถึงครีมกันบ้างนะคะครีมเนี่ยมีนามีหลายตัวมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบขอพูดถึงที่มีขายในเซเว่นก่อนละกันนะคะก็จะเป็นสองตัวนี้ค่ะที่มีนาแบบไปซื้อมาในเซเว่นแล้วก็เอามาใช้ระหว่างที่เดินทางนะคะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นน้ำตบค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็น เบสโคเรียนะคะเซรั่มน้ำตบแพลงก์ตอนนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยมีนาใช้ประจำอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่ามีนาอยู่ที่ห้องหรือว่าอยู่ที่บ้านมีนาก็ใช้นะก็เลยแบบเวลาเดินทางก็ใช้ด้วยนะคะอันนี้จะใช้ตอนเช้าก็ได้นะคะแล้วก็ตามด้วยกันแดดหรือว่าใช้ตอนกลางคืนด้วยนะคะก็ตบลงไปเยอะๆเลยนะคะตัวนี้ดีมากๆแล้วก็พกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็แบบเป็น day cream นะคะก็อยากจะลองใช้เป็นครีมนะคะที่ช่วยในเรื่องของกระชับผิวด้วยอะค่ะตัวนี้ก็ไปเจอมาพอดีก็ได้เอามาลองใช้ด้วยแล้วก็มี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยนะคะตัวนี้ก็เนื้อครีมก็ใช้ได้ค่ะหอมดีแล้วก็เนื้อครีมอาจจะหนักนิดนึงนะคะก็ต้องแบบทาแบบปริมาณที่พอดีนะคะอันนี้ก็ดีมากๆนะถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางแล้วก็ลืมครีมบำรุงหน้าไปนะคะลองไปดูในเซเว่นเขามีถ้าเป็นแบบครีมเนี่ยจะมีเยอะมากๆหลากหลายแบรนด์มากนะคะ มาถึงอย่างอื่นกันบ้างนะคะ ที่มีนาซื้อมาจากในเซเว่นแล้วก็สะดวกสบายมากนะคะ อย่างเช่นรองพื้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลืมเนี่ยในเซเว่นมีขายเยอะมากนะคะมีนาก็มี สอง ตัวนะคะที่ได้มาจากเซเว่นแล้วก็เหมาะแก่การพกพาไปเที่ยวมากๆนะคะ อันแรกก็จะเป็น Merrezca นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Skin Up Liquid Foundation นะคะ ตัวนี้ก็มีกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าของเราเรียบเนียนปกปิดด้วยนะคะ ก็เป็นแบบ รองพื้นแบบว่าซองแบบเนี้ยสะดวกสบายมากจริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดเรายังมีจุดด่างดำต่างๆนะคะ ให้ต้องปกปิดใช้แค่รองพื้นแล้วรู้สึกว่าไม่พอนะคะ เราก็ยังมีคอนซีลเลอร์นะคะ แบบซองด้วยนะคะ ไม่ต้องพกคอนซีลเลอร์ที่เป็นแบบเป็นแท่งหรือว่าเป็นกระปุกนะคะ ให้หนักกระเป๋าเลยก็พกเป็นแบบนี้ค่ะ คอนซีลเลอร์แบบซองนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็สีนี้นะคะ สามารถปกปิดใต้ตาได้ด้วย แล้วก็ปกปิดพวกจุดด่างดำรอยสิวต่างๆบนหน้าได้ด้วยนะคะ ดีมากนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ จริงๆอ่ะมีนาจะมีมาสคาร่าของ ซิทูซิด้วย แต่ว่ามาสคาร่าเนี่ยหมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะ คือถ้าใครที่เดินทางแล้วแบบ เฮ้ย คือมาสคาร่ามันค่อนข้างแท่งใหญ่นะคะ ก็ไปซื้อมาสคาร่าในเซเว่นด้วยทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบดีมาก เดี๋ยวมีนาจะรวบรวมแล้วก็มาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าใช้เครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ ในการแต่งหน้าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะที่มีก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นอายแชโดว์นะคะ เป็น In Beauty นั่นเองค่ะ เป็นแบบวิ้งวิ้งอ่ะทุกคนเนี่ยตัววิ้งวิ้งไฮไลท์แบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องพกเป็นกระปุกหรือว่าเป็นแท่งแล้วนะคะ เรามีแบบซอง จริงๆอ่ะเขาจะเป็นซองใหญ่กว่านี้นิดนึง เราก็ฉีกข้างๆออกก็จะเหลือปริมาณน้อยแค่นี้เองนะคะ ไม่เกะกะกระเป๋าเลย แล้วก็อย่างเช่นอันตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันยังใหญ่ไปเกะกะก็ตัดขอบออกได้นะคะ ตัดขอบข้างๆออกเลยนะ ก็จะเป็นแบบแค่ซองเล็กๆเองอะอย่างที่บ้านมีนาก็ตัดออกนะที่เป็นมาสคาร่านะคะโอเคมาต่อกันที่ครีมต่างๆแล้วกันนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับในเซเว่นนะคะ แต่ก็ถ้าใครมีอยู่ในกลุ่มนะคะ แบบซองอะไรพวกนี้ถ้าเราไปซื้อเครื่องสำอางในช็อปเขาจะแถมมาอยู่แล้วนะคะ ใครมีอยู่ในกลุ่มแล้วกำลังจะไปเที่ยวเนี่ยแนะนำให้ไปค้นกลุ่มเครื่องสำอางของตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรที่เราพกไปต่างจังหวัดได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันแรกเลยทุกคนตัวนี้เนี่ยจะเป็น remover นะคะ ที่เช็ดเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะมีแบบสองอันนะ สามารถใช้ได้สองครั้งเลยนะคะ จะเป็นแบบขนาดเล็กๆนิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับแบบเออพกในกระเป๋าเราอะเวลาเราไปเดินเที่ยวเขาหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งอยู่อะไรเงี้ย แล้วลิปหรือว่าอะไรเลอะเราก็ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าใช้เฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าให้ใช้จริงจังลบทั้งหน้าก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเล็กนะคะ อาจจะลบได้แค่ปากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีมากๆนะ เวลาพกในกระเป๋าแล้วหน้าเราเปื้อนหรือว่าแป้งเป็นคราบนิดๆหน่อยๆอ่ะใช้ตัวนี้เช็ดนะคะ ก็ดีมากควรมี แล้วก็เวลาไปเที่ยวควรพกไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครีมซองต่างๆค่ะทุกคนแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยมีนาได้มาจากตอนไปซื้อเครื่องสำอางนะคะอันนี้จะเป็นของ อี ทู ดี House นะคะ เป็นครีมกันแดดนั่นเองนะคะ อันนี้เอามาเผื่อนะ เพราะว่า ยังไม่เคยได้เอาไปใช้ที่ไหนเลยนะคะ เวลาอยู่ที่ห้องมีนาก็ใช้แต่แบบเป็นขวดก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้สักทีก็เลยเอามาด้วยนะคะ เวลาไปเที่ยวนะ ก็เป็นกันแดดแบบซอง อันนี้ก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกเลยนะคะ เป็นของ Etude House แล้วซองแบบบางมากเล็กมากนะคะ อันนี้ถ้าใช้จริงๆอ่ะครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้สองซองเลย เพราะว่าต้องทากันแดดเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ครีมนะคะจาก ตัว Innisfree นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาตอนไปซื้อ น่าจะเป็นกันแดดของเขาอะนะคะ เขาก็แถมมาให้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น eye cream ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลย eye cream ห้ามลืมพกไปนะคะ บางคนคิดว่าเฮ้ยแค่ไปเที่ยววันสองวันอะไม่พก eye cream ก็ได้ แต่จริงๆแล้วว่าสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้เขามี eye cream แบบซองแบบนี้เยอะมากๆเลยก็ต้องพกไปนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีแบบเนี้ยก็ลองไปดูในเซเว่นได้ เพราะว่ามีนาเคยเห็น eye cream แบบซองด้วยในเซเว่นนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเซรั่มนั่นเองนะคะ เป็น Green Tea Serum ของ Innisfree นั่นเองนะคะ ปิดท้ายกันด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งได้มานะคะ เป็น Dior นะ เป็นแบบเขาเรียกว่าเซรั่มนะ แบบนี้ค่ะ คือเขาแถมมากับเวลาเราไปซื้อเครื่องสำอางในเคาน์เตอร์ของเขานะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ อันนี้เนี่ยใช้ดีมากทุกคน แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งสองครั้งหรือว่าสามครั้งเลยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะ ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแกะแพ็กเกจเขาออกอ่ะ ก็คือเหลือปริมาณแบบ เล็กมากนะคะ พกในกระเป๋าก็คือไม่เกะกะเลยนะคะ นี่ค่ะ เล็กนิดเดียวเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแนะนำแล้วก็มาให้ดูนะคะว่ามีนาพกเครื่องสำอางหรือว่าครีมบำรุงต่างๆแบบซองอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มาแนะนำทุกคนนะคะ ที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวภูเขากันนะ ก็ต้องพกสกินแคร์ไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยคือเหมือนเราได้บำรุงทั้งผิวกายผิวหน้าทั้งตาทั้งอะไรทุกอย่างเลย แต่ว่า น้ำหนักเบามากแค่นี้เองนะคะ ไม่เกะกะในพื้นที่ในกระเป๋าของเราเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ